อะไรเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ทันได้มองอ่ะ ก็ทิ้งไปเถอะนะคะ ฉันขอโทษจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เดี๋ยวฉันแกะให้นะคะ
มันจะมีประโยชน์อะไร ผมพันกันขนาดเนี้ย มานี่เลย
ไปไหน
มานี่ มานี่เลย มา
อะไร
ซักเสื้อของฉันให้สะอาด ถ้างั้นฉันไม่ยอมแน่ ซักซักให้สะอาดเลย
ได้ค่ะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย โอ้ย อี ดีนะ ที่แหวนขอแต่งงานฉันไม่เป็นอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าแหวนแต่งงานฉันชำรุดอ่ะฉันไม่ยอมเธอแน่
มะเหมี่ยวอยู่ที่โรงแรม เอ ซี ที แล้วค่ะ
นี่เลย
อะไร
ผมขอร้องล่ะช่วยอยู่เงียบๆแป๊บนึงได้ไหมคือตอนนี้แฟนผมเข้ามาในห้องน้ำหญิงถ้าแฟนผมรู้ว่าผมอยู่ในห้องน้ำกับผู้หญิงเนี่ยแฟนผมจะเข้าใจผิด ขอร้องล่ะ
ขอโทษค่ะเมื่อกี้ฉันลืมล็อกห้องน้ำอ่ะ
ขอโทษเหมือนกันค่ะ ฮัลโหลค่ะที่รัก คุณถึงหรือยังอ่ะ แล้วจองห้องหรือยังคะมะเหมี่ยวคิดถึงบอยไม่ไหวแล้ว จองแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ เจอกันนะคะ คุณถึงหรือยังอ่ะ แล้วจองห้องหรือยังคะมะเหมี่ยวคิดถึงบอยไม่ไหวแล้ว
ถ้าผมไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็คงไม่รู้หรอก ว่ามะเหมี่ยวคนที่ผมกำลังจะขอแต่งงาน เขาเล่นชู้กับผู้ชายคนอื่น ทำไมเขาถึงทรยศผมอะ ทั้งที่ผมดีกับเขามาโดยตลอดอะ
ไม่เป็นไรนะคุณ ไหนๆ คุณก็จะขอเขาแต่งงานอยู่แล้วว่า ฉันว่าคุณทำตามแผนที่คุณวางไว้ตั้งแต่แรกเถอะ
แน็ก คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
มะเหมี่ยว แน็กรักมะเหมี่ยวมากเลยนะ แต่งงานกับแน็กนะครับ
แน็กคะ มะเหมี่ยวตื่นเต้นค่ะ มะเหมี่ยวทำอะไรไม่ถูกเลยอะ มะเหมี่ยวไม่คิดว่าจะถูกขอแต่งงานที่เนี่ยค่ะ รู้สึกเลิกลักรู้สึกลนไปหมดแล้วค่ะแน็ก
หยุดนะ ไหน คุณจะประชดฉันด้วยการขอผู้หญิงคนอื่นแต่งงานเนี่ยนะ
แน็ก นี่มันหมายความว่าไงคะ แล้วอีผู้หญิงหน้าด้านนี่เป็นใครอะ
เขาเป็นแฟนผมเอง
มะเหมี่ยวครับ เออแล้ว นี่เพื่อนคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อนของมะเหมี่ยวเองอะค่ะ
เอ๊ะ นั่นเมยหรือเปล่า ใช่เมยแน่ๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเพื่อนคุณเหรอมะเหมี่ยว อ๋ออ๋อ นี่คุณรู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโสเภณี ขายตัวอยู่ในบาร์ให้กับพวกเศรษฐีอะ แล้วที่มาโรงแรมเนี่ย ก็คงจะมารับงานอย่างว่านั่นแหละ หรือว่า คุณมาซื้อบริการผู้หญิงคนนี้
แน็ก นี่แฟนของคุณเป็นกะหรี่เองเหรอ งั้นฉันก็ขอให้คุณปลอดภัยจากโรคร้ายนะ โชคดีจ้ะ ที่รักคะ ไปกันเถอะค่ะ
นี่คุณรู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโสเภณี ขายตัวอยู่ในบาร์ให้กับพวกเศรษฐีอะ แล้วที่มาโรงแรมเนี่ย ก็คงจะมารับงานอย่างว่านั่นแหละ
คุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รังเกียจเนี่ย ไปทานข้าวกับผมสักมื้อไหมครับ คุณ
ฉันขอโทษนะคะคุณ ฉันไม่เคยได้รับเกียรติหรือ มีผู้ชายชวนไปกินข้าวแบบนี้เลยอ่ะ ฉันไม่รู้จะตอบยังไงอะค่ะ
แล้ว คุณโอเคไหมครับ
ฉันโอเคค่ะ ฉันแค่ไม่รู้จะตอบอะไรอะไม่รู้ว่าจะต้องตอบยังไงอะ
งั้นไม่เป็นไรนะครับ งั้นผมก็จะรอคุณอยู่ตรงนี้ จนกว่าคุณจะดีขึ้นนะครับ ไปกันเถอะครับ
ฉันเลิกทำอาชีพนั้นนานแล้วค่ะ หลังจากที่ฉันปลดหนี้ให้กับพ่อแม่แล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ได้กลับไปทำแบบนั้นอีก ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ มื้ออาหารมื้อเนี้ย เป็นมื้อที่ พิเศษที่สุดสำหรับฉันเลย ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันละอายกับการกระทำของตัวเองมากๆอะ
ไม่เป็นไรครับ งั้น ผมขอช่องทางการติดต่อคุณได้ไหมอ่ะ เผื่อว่าเราจะ
อย่าดีกว่าค่ะ ฉันรู้สึกผิดกับการกระทำของฉันจริงๆ นี่นะคะ แหวนของคุณอะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันขอให้คุณโชคดี ลาก่อนค่ะ
คุณ
คุณมาที่นี่ทำไมคะ แล้วแหวนนี้หมายความว่ายังไงคะ
เมยครับ ผมไม่ได้สนใจเรื่องราวในอดีตของคุณเลยนะ ไม่ว่าอดีต คุณจะเคยเป็นใคร หรือเป็นอะไร ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ที่สำคัญ ผมอยากอยู่กับคุณในอนาคตนะ แต่งงานกับผมนะ ผมว่าแหวนวงนี้ มันคงเลือกเจ้าของตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แต่งงานกับผมนะครับ
ได้
Action Project.